สวัสดีครับ วันนี้ตอนเป็นเช้า ที่แม่สายเหมือนเดิม จะพูดให้ฟังเรื่อง ของ อานาปานสติ กับ การเพ่งลมแห่งอานาปานสติกับการดูกายนะครับ ว่ามันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ก็มีพระท่านถามมาแล้วก็มีญาติโยมที่เขาฝึกปฏิบัติตัวนี้ เขาก็ มีความสงสัยว่าการดูกายเนี่ย คือการที่เราเพ่งลมหายใจนี่เป็นการดูกายหรือเปล่าเอ๊ะอย่างนี้ท่านเคยสงสัยไหม มันถึงไม่สงสัยว่าพอตั้งคำถามขึ้นมามันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าคือการเพ่งดูกายเนี่ย ที่พระอาจารย์ชี้ให้การเพ่งดูกายตอนเช้าๆเนี่ยตอนนี้ข้ามาทวง ว่าการเพ่งดูกายตอนเช้าๆเนี่ยที่บอกไปเนี่ยเราได้ เพ่งกายกันหรือเปล่าอะไรคือการเพ่งกายอะไรคือการ ดูลมหายใจอย่างเงี้ยการเพ่งลมหายใจเขาบอกนี่เป็นการเพ่งกายเหมือนกัน ไอการดูกายก็อย่างหนึ่งนะ การดูกายเนี่ยไอกายคตานุสติกรรมฐานเนี่ยก็อย่างนึงการเพ่งดูกายกายก็คือเรารู้สึกตัวว่าเนี่ยรูปเราเป็นอย่างเงี้ยเราจะเอียงซ้ายเราจะเอียงขวามือจะไปทางซ้ายมือจะไปทางขวาจะเอี้ยวจะเคี้ยวจะกินจะขี้จะอะไรนี่เขาเรียกเป็นการดูกายทำความรู้สึกอยู่กับมันนี่เป็นการดูกายการดูกายเนี่ยทำความรู้สึกอยู่กับมันนะฮะ คือกับเรือนกายจะเพ่งก็ได้เนี่ยเพ่งการเพ่งมือกำลัง แกว่งไปทางขวานะมือกำลังแกว่งไปทางซ้ายนะกำลังเอื้อมนะรู้สึกตัวในอิริยาบถแห่งกายที่มันกำลังแสดงอยู่เป็นผู้ดูกายที่มันกำลังแสดงอยู่ ส่วนการเพ่งลมหายใจเนี่ยนะครับเพ่งลมหายใจหายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึก นะครับมันไม่ใช่เป็นการเพ่งลมหายใจหรอกแต่มันเพ่งความรู้สึกกายที่ผัดรู้สึกกับลมหายใจเข้ารู้สึกกับลมหายใจออกมันไม่เป็นการเพ่งลมนะ เราเรียกการเพ่งลมการเพ่งลมนี่อีกแบบ การเพ่งลมนี่อีกแบบ แต่อานาปานนี่รู้สึกว่าลมมันเข้าแล้วรู้สึกผัสสะ แล้วก็รู้สึกถึงลมที่มันออก มันคนละตัวการเพ่งกาย ไอตัวที่เราเพ่งลมหายใจเนี่ยหายใจเข้าเนี่ยหายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึก นี่มันเป็นกสิณตัวนึง มันเป็นกสิณคือการเพ่งความรู้สึกกำลังเข้าเพ่งความรู้สึกกำลังออก มันคนละตัวกับการที่เราเจริญกายแบบจะเดินไปนู้นรู้ตัวเดินไปนู้นรู้ตัวเดินไปนี้รู้ตัวเรากำลังกินรู้ตัวเรากำลังมองรู้ตัวเรากำลังฟังรู้ตัวเรากำลัง ทำอะไรก็ได้มันแตกต่างกันไปจาก การเพ่งกสิณ พอใจใช่ไหมเพราะสิ่งที่ ความแตกต่างและสิ่งที่มันแสดงออกมาเนี่ยเราต้องแยกแยะให้ออก ตอนเช้าๆขึ้นมาเราทำความรู้สึกตัวใน ในท่านั่งท่าเดินท่ายืน มือที่แกว่งไกวใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมง ตามที่ข้าบอก นี่กำลังจะเอื้อมไปแปรงฟันนะนี่กำลังล้างหน้านะมันรู้ตัว ไอ้นั้นเราดูการแสดงแห่งกายที่มันกำลังแสดงตัวเราก็จะรู้เราจะเห็นความรู้สึกทางตาที่เห็นหูที่ฟังจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสอะไรเนี่ย นี่มันจะรู้ถึงเวทนามันเป็นเรื่องของ กายเวทนาจิตและธรรมไม่มันไปทางนี้ ถ้าหากว่าทำตามที่ข้าบอกใช่ไหมมันเป็น เรื่องของกายานุสติปัฏฐานสี่เวทนานุสติปัฏฐานจิตตานุสติปัฏฐานปัญญา นุสติปัฏฐานอะไรก็แล้วแต่ ส่วนการที่เราหายใจเข้าแล้วรู้ตัวหายใจออกรู้ตัวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการเพ่งกายนะบางคนคิดว่าเป็นการเพ่งกายแต่อันนี้เป็นการเพ่งกสิณสร้างความรู้สึกตัวกับโฟกัสจุดเดียวก็คือลมหายใจเข้า รู้ตัวลมหายใจออกรู้ตัวนะครับลมหายใจเข้ารู้ตัวหายใจออกรู้ตัวมันก็ไปเกิดปิติ ใช้คำว่าปิติ นะไปเกิดปิตินะครับปิติก็คืออาการปรุงแต่งกายที่มาในแง่ของเรื่อง ของการ เฝ้าโฟกัส โดยการเพ่งนะเพ่งกับพิจารณานี่ก็แยกออกไปอีกพิจารณาลมหายใจก็ได้พิจารณาลมหายใจเข้าไปนี่เข้าไปไหนนี่เป็นเรื่องของจินตนาการเป็นเรื่องของสมมุติอันนี้เป็นเรื่องของมีการเพ่งกับพิจารณาการเพ่งกับพิจารณาก็เป็นการวิปัสสนาญาณ ตัวหนึ่งการดูกายก็เป็นการวิปัสสนาญาณตัวหนึ่งเนี่ยมันแยกย่อยออกไปอย่างนี้เพราะงั้นคนที่ดูกาย นะครับกับดู สร้างความรู้สึกกับลมหายใจเข้าออกถามว่าตัวเดียวกันไหมมันคนละตัวกันมันคนละวิธีกัน นะครับอาการเพ่งอานาปานหรืออาการ รู้สึกถึงลมเข้ารู้สึกลมออกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการฝึกปฏิบัติในแง่ของกสิณนะครับ ธรรมะ5 นาทีวันนี้ยามเช้านะครับก็ได้จบสิ้นไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศติดชายแดน ทางเหนือของเรานะครับที่เป็นภูเขาฝั่งโน้นก็เรียกว่าพม่านะครับนี่ก็มายืนอยู่บน ชั้น2นะครับบ้านช่างตีบก็ขอความสุขความสวัสดีพึงบังเกิดสาธุนะครับ